ประเด็นเป็นข่าววันนี้นะฮะหลังจากที่วันนี้ครับจะมีการประชุมครม.
ค่ะ
สัญจรครั้งใหญ่เลยฮะเรียกว่าโอ้โหนำทัพคณะรัฐมนตรีเนี่ยไปที่จังหวัดนครพนมกันวันนี้
อืม
สิบโมงเช้าจะมีการประชุมแต่ว่าก่อนหน้านี้นะฮะเมื่อวานนี้รวมถึงเมื่อวันก่อนด้วยมีการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีรวมทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆเข้าไปลงพื้นที่สำรวจปัญหาจริงถึงพื้นที่จริงกันเลยด้วยนะครับทางด้านของนายพิชัย
ค่ะ ค่ะ
นริพทะพันธุ์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานเปิดงานสัมมนาจัดโดยกรมการค้าต่างประเทศนะครับภายใต้โครงการส่งเสริม SME ให้แข่งขันได้ในตลาดสากลเรื่องของ เอฟ ที เอ ขยายธุรกิจพิชิตส่งออกครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่โรงแรมแม่โขง เฮอริเทจ จังหวัดนครพนมครับก็เป็นการเจาะกลุ่มเป้าหมายผู้ประกอบการ SME ในพื้นที่ของภาคอีสานนะครับก็มีผู้ประกอบการ SME สนใจเข้าร่วมมากกว่า หนึ่งร้อย คนนะฮะจาก สี่ จังหวัดพื้นที่ภาคอีสานก็ได้แก่จังหวัดนครพนม สกลนคร มุกดาหาร และหนองคายนะครับเพื่อเป็นการสร้างความพร้อมในการใช้สิทธิประโยชน์ทางการค้าจาก เอฟ ที เอ ที่เป็นส่วนสำคัญในการผลักดันการส่งออกของไทยนะครับแล้วก็เป็นอาวุธสำหรับผู้ประกอบการในการที่จะรับมือกับการประกาศขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากทั่วโลกของสหรัฐอเมริกา งานสัมมนานี้ครับกระทรวงพาณิชย์ก็มุ่งเน้นการสร้างความเข้าใจต่อความเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โลกนะครับที่ได้รับผลกระทบจากการขึ้นภาษีของสหรัฐอเมริกา ซึ่งสร้างความไม่แน่นอนในตลาดทางการค้าระหว่างประเทศครับเนื่องจากว่าสหรัฐอเมริกาเองก็ถือเป็นตลาดส่งออกที่สำคัญของหลายประเทศทั่วโลกนะครับรวมถึงที่ไทยนะฮะที่มีสหรัฐเนี่ยเป็นตลาดส่งออกอันดับหนึ่งนะครับรวมถึงผลกระทบทางอ้อมที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเบนเข็มการส่งออกของประเทศต่างๆที่จะทำให้การแข่งขันของตลาดภายในประเทศไทยเนี่ยมีความรุนแรงขึ้นจากสินค้าที่นำเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยกระทรวงพาณิชย์ก็ได้เชิญพันธมิตรภาคเอกชนจากสภาผู้ส่งออกผู้มีประสบการณ์ในแวดวงการค้าระหว่างประเทศมาร่วมกันเสวนากับผู้บริหารของกรมการค้าระหว่างประเทศนะครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความเห็นโอกาสและความท้าทายตลอดจนแนวทางการรับมือหลังจากทรัมป์เนี่ยประกาศขึ้นภาษีโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้สิทธิประโยชน์ทางการค้าจาก เอฟ ที เอ นะครับที่จะสามารถช่วยลดผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าว สร้างแต้มต่อทางการค้าขยายตลาดส่งออกไปยังตลาดใหม่และตลาดที่ไทยมี เอฟ ที เอ ลดต้นทุนทางภาษีรวมถึงเป็นการเพิ่มมูลค่าทางการค้าของไทยในสภาวะการแข่งขันที่มีความท้าทายครับ
ค่ะด้านนายพิชัย นริพทะพันธุ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่างานสัมมนา เอฟ ที เอ เป็นเรื่องที่สำคัญมากกระทรวงพาณิชย์ได้ให้ความสำคัญกับการเจรจา เอฟ ที เอ เป็นเรื่องหลักเพราะเศรษฐกิจไทยค่ะต้องพึ่งการส่งออกด้วย สาม ปีที่ผ่านมานะคะประเทศเวียดนามเนี่ยมีการแซงหน้าประเทศไทยไปมากเพราะฉะนั้นรัฐบาลโดยกระทรวงพาณิชย์จึงต้องเร่งเจรจาให้ได้มากยิ่งขึ้นหากสำเร็จค่ะจะเพิ่มยอดการส่งออกได้จริงโดยจะเห็นจากข้อมูลการส่งออกที่เพิ่มขึ้นใน สาม เดือนที่ผ่านมาพุ่งสูงขึ้นถึง สิบห้ จุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และก็ต้องเรียนว่าความมั่นคงของเศรษฐกิจไทยต้องพึ่งการส่งออก โดยขอยืนยันว่าเศรษฐกิจของประเทศที่โต หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะส่งออกเป็นหลัก และการให้ความรู้กับผู้ส่งออก ผู้ประกอบการให้ได้รู้ว่าจะใช้ประโยชน์จาก เอฟ ที เอ อย่างไร จะส่งออกไปประเทศไหน สินค้าอะไรที่ได้รับการยกเว้นภาษี จะช่วยแก้ปัญหาหนี้ของประเทศ ที่เศรษฐกิจแย่มา สิบ ปีแล้ว และกระทรวงพาณิชย์ต้องการจะเห็นการนำเงินเข้าประเทศจำนวนมากๆ เพื่อให้คนไทยมีรายได้มีการใช้จ่าย จึงส่งเสริมให้มีการใช้ เอฟ ที เอ เพื่อการส่งออกจะได้ขยายตัว เศรษฐกิจจะได้เติบโตต่อไปค่ะ